เรื่อง พระภัททากุณฑลาเถรี ผู้เลิศด้านตรัสรู้เร็ว พระภัททากุณฑลาเถรีนี้ ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ก็บังเกิดในเรือนของครอบครัว กรุงหังสวดี รู้เดียงสาแล้ว วันหนึ่ง ฟังธรรมในสำนักพระศาสดา เห็นพระศาสดาทรงสถาปนาภิกษุณีรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศของภิกษุณี ผู้เป็นขิปปาภิญญา คือตรัสรู้เร็ว จึงทำกุศลให้ยิ่งยวดขึ้นไป ปรารถนาตำแหน่งนั้น นางทำบุญจนตลอดชีวิต เวียนว่ายอยู่ในเทวดาและมนุษย์ถึงแสนกัป ครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ นางเกิดเป็นพระราชธิดาองค์หนึ่งของพระเจ้ากาสี พระนามว่า กิกิ นางสมาทานศีล10ประพฤติโกมารีพรหมจรรย์อยู่ถึง 20,000 ปี สร้างบริเวณที่อยู่ของพระสงฆ์ นางท่องเที่ยวอยู่ในฝ่ายสุคติเท่านั้นตลอดพุทธันดรหนึ่ง มาในพุทธุปบาทกาลนี้ บังเกิดในครอบครัวเศรษฐี กรุงราชคฤห์มีชื่อว่า ภัททา นางมีบริวารมาก เมื่อเติบโตเป็นสาวแล้ว วันหนึ่ง นางยืนตรงหน้าต่างปราสาทชั้นบน ได้เห็นโจรชื่อ สัตตุกะ บุตรปุโรหิตในพระนครนั้น ถูกราชบุรุษจับตัวในความผิดมหันตโทษ พร้อมทั้งของกลาง และกำลังควบคุมตัวมายังลานประหาร นางมีจิตปฏิพัทธ์ในโจรนั้น จึงนอนคว่ำหน้าบนที่นอนคร่ำครวญว่า
ถ้าเราได้เขาจึงจะมีชีวิตอยู่ ถ้าไม่ได้ก็จักตายเสีย
บิดาของนางรักนางมาก เพราะมีธิดาคนเดียว จึงติดสินบนให้ราชบุรุษปล่อยโจรนั้น และส่งเขาไปยังปราสาทชั้นบน นางภัททาสมความปรารถนาแล้ว ก็ประดับด้วยเครื่องอลังการเสียจนเกินไป ปรนนิบัติสัตตุกะโจรนั้น ล่วงไป 2-3 วัน สัตตุกะโจรก็เกิดโลภในเครื่องอลังการเหล่านั้น กล่าวกับนางว่า
ภัททาจ๋า พี่พอถูกเจ้าหน้าที่นครบาลจับได้ ก็บนต่อเทวดาซึ่งสิงสถิตณเขาทิ้งโจรไว้ว่า ถ้าพี่รอดชีวิต ก็จักนำเครื่องพลีกรรมไปเซ่นสรวงท่าน น้องช่วยจัดเครื่องพลีกรรมสำหรับเทวดาด้วยเถิด
นางคิดจะผูกใจเขา จึงจัดเตรียมเครื่องพลีกรรม ประดับประดาด้วยเครื่องอาภรณ์ทุกอย่าง แล้วเดินทางไปยังเขาทิ้งโจรกับเขา พร้อมกับบริวาร สัตตุกโจรคิดว่า
ถ้าขึ้นไปบนเขากันหมด เราก็จักยึดอาภรณ์ของหญิงนี้ไม่ได้
เขาจึงให้บริวารชนรออยู่ เขาและนางเท่านั้น ได้นำภาชนะใส่เครื่องพลีกรรมไป เมื่อขึ้นไปยังภูเขา สัตตุกโจรเริ่มลายโจรกล่าวว่า
ภัททา เจ้าจงเปลื้องผ้าห่มของเจ้าออก ห่อเครื่องประดับที่ติดตัวเจ้าเดี๋ยวนี้
นางกล่าวว่า
นายท่าน ข้าพเจ้ามีความผิดอะไรเล่า
หญิงโง่ ทำไมหนอ เจ้าจึงเข้าใจว่าข้าจะมาทำพลีกรรม ความจริง ข้ามาเพื่อลักอาภรณ์ของเจ้า โดยอ้างการพลีกรรมต่างหากเล่า
นายท่าน เครื่องประดับเป็นของใคร ตัวข้าพเจ้าเป็นของใครกันคะ
ข้าน่ะ ไม่รู้จักการจำแนกอย่างนี้ดอกนะ
เอาเถิดนายท่าน ขอท่านโปรดช่วยทำความประสงค์ของข้าพเจ้าอย่างหนึ่ง ให้เต็มด้วยเถิด โปรดให้ข้าพเจ้าได้กอดนายท่าน ทั้งยังแต่งเครื่องประดับอยู่ด้วยนะคะ
เขาก็รับคำ นางรู้ว่าเขารับคำแล้ว ก็ทำประหนึ่งว่า กอดข้างหน้า แล้วกอดข้างหลัง พอได้ทีก็ผลักโจรตกเขา โจรนั้นตกลงไปถึงแก่ความตาย เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่เขา เห็นเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ที่นางทำแล้ว ได้ประกาศความที่นางเป็นคนฉลาดว่า
มิใช่แต่บุรุษจะเป็นบัณฑิตได้ในที่ทุกสถาน แม้สตรีมีปัญญาเห็นประจักษ์ ก็เป็นบัณฑิตได้ในที่นั้นๆ มิใช่แต่บุรุษจะเป็นบัณฑิตได้ในที่ทุกสถาน แม้สตรีที่คิดความได้ฉับพลัน ก็เป็นบัณฑิตได้
นางภัททาคิดว่า
เราคงกลับบ้านไม่ได้แล้ว จำเราจะไปเสียจากที่นี่ แล้วบวชเสีย
นางจึงไปยังอารามของนิครน ขอบวชเป็นนิครน นิครนเหล่านั้นกล่าวกับนางว่า
การบรรพชาจะมีได้ด้วยการกำหนดอันใดเล่า
นางกล่าวว่า
อันใดเป็นสูงสุดแห่งบรรพชาของท่าน ขอท่านโปรดกระทำอันนั้นเถิด
ดีละ
พวกนิครนช่วยกันถอนผมของนางด้วยเสี้ยนตาล แล้วให้นางบวช ผมที่งอกขึ้นมาอีก ก็เวียนเป็นลอนงอกขึ้นมา นับแต่นั้นมานางก็มีชื่อว่า กุณฑลเกศา นางเล่าเรียนลัทธิสมัยและทางแห่งวาทะที่ควรเรียนในสำนักนิครนนั้น ก็รู้ว่าคนเหล่านี้รู้กันเท่านี้ วิเศษยิ่งกว่านี้ไม่มี จึงหลีกออกไปจากสำนักนั้น ไปในที่ที่มีบัณฑิต เล่าเรียนศิลปะ เรียนความรู้ของบัณฑิตเหล่านั้น นางมองไม่เห็นใครที่สามารถจะโต้วาทะกับนาง เข้าไปคามนิคมใดๆ ก็กองทรายไว้ใกล้ประตูคามนิคมนั้นๆ วางกิ่งหว้าไว้บนกองทรายนั้น แล้วบอกพวกเด็กที่ยืนอยู่ใกล้ๆว่า
ผู้ใดจะสามารถโต้วาทะของเราได้ ผู้นั้นก็จงเหยียบกิ่งหว้านี้
แล้วก็ไปยังที่พัก เมื่อกิ่งหว้าวางอยู่อย่างนั้นครบ7 วัน นางก็จะถือกิ่งหว้านั้นหลีกไป สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเสด็จอุบัติในโลก ทรงประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐ ทรงประทับอยู่ณพระเชตวัน กรุงสาวัตถี แม้นางกุณฑลเกศา ก็ท่องเที่ยวไปในคามนิคมราชธานีทั้งหลาย โดยในที่กล่าวแล้ว ถึงกรุงสาวัตถี ก็วางกิ่งหว้าลงบนกองทราย ใกล้ประตูพระนคร บอกกับพวกเด็กๆเหมือนก่อน แล้วก็เข้าไปยังกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ท่านพระสารีบุตรเถระ เข้าไปพระนครลำพังผู้เดียว เห็นกิ่งหว้านั้น จึงถามพวกเด็กๆว่า
เหตุไร กิ่งหว้านี้จึงถูกวางไว้อย่างนี้
พวกเด็กๆก็บอกความข้อนั้น พระเถระกล่าวว่า
ถ้าเป็นเช่นนั้น พวกเจ้าจงช่วยกันเหยียบกิ่งหว้านี้เถิด
พวกเด็กๆก็พากันเหยียบกิ่งหว้านั้น นางกุณฑลเกศาฉันอาหารเสร็จแล้ว ก็ออกจากพระนคร เห็นกิ่งหว้าถูกเหยียบ จึงถามว่า
ใครเหยียบ
เมื่อทราบว่าพระเถระให้เหยียบ คิดว่า
วาทะที่ไม่มีคนเข้าข้าง ไม่งาม
นางเที่ยวไปจากถนนหนึ่งสู่อีกถนนหนึ่ง โฆษณาว่า
ท่านทั้งหลาย โปรดดูวาทะของข้าพเจ้ากับพระสมณะศากยบุตรเถิด
นางพร้อมมหาชนห้อมล้อม เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรเถระ ซึ่งนั่งอยู่โคนไม้ต้นหนึ่ง ทำปฏิสันถาน แล้วยืนณที่สมควรส่วนหนึ่ง กล่าวว่า
กิ่งไม้หว้าที่ข้าพเจ้าวางไว้ ท่านให้เด็กเหยียบหรือ
พระเถระตอบว่า
ถูกละ เราให้เด็กเหยียบ
เมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าพเจ้ากับท่านต้องโต้วาทะกันนะเจ้าคะ
เชิญสิภัททา
ท่านเจ้าข้า ใครถาม ใครตอบกันละเจ้าคะ
ท่านจงถามสิ่งที่ท่านรู้เถิด
นางจึงถามวาทะที่เป็นความรู้ของตนทั้งหมด พระเถระก็ตอบได้หมด นางไม่รู้สิ่งที่ควรถามสูงขึ้นไป จึงนิ่งอยู่ พระเถระกล่าวว่า
ท่านถามมามากข้อ แต่เราจะถามปัญหาท่านข้อเดียว
โปรดถามเถิดเจ้าค่ะ
อะไรชื่อว่าหนึ่ง
นางกุณฑลเกศามองไม่เห็นเงื่อนต้น ไม่เห็นเงื่อนปลาย เป็นเหมือนเข้าไปสู่ที่มืด จึงกล่าวว่า
ข้าพเจ้าไม่ทราบเจ้าค่ะ
ข้อเดียวเท่านี้ท่านยังไม่รู้ ข้ออื่นๆท่านจะรู้ได้อย่างไรเล่า
แล้วแสดงธรรม นางหมอบลงแทบเท้าทั้งสองของพระเถระ กล่าวว่า
ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าขอถึงท่านเป็นสารณะ
ภัททา ท่านอย่าถึงเราเป็นสารณะเลยท่านจงถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์เดียว ซึ่งเป็นอัครบุคคลในโลก พร้อมทั้งเทวโลกเป็นสารณะเถิด
ข้าพเจ้าจะทำตามอย่างนั้นเจ้าค่ะ
นางได้เข้าไปเฝ้าพระศาสดา ในเวลาทรงแสดงธรรมในตอนเย็น ถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ยืนณที่สมควรส่วนหนึ่ง พระศาสดาทรงทราบว่า นางมีญาณแก่กล้าแล้ว จึงตรัสพระคาถานี้ว่า
ถ้าคาถาจำนวนตั้งพันคาถา ไม่ประกอบด้วยบทที่เป็นประโยชน์ คาถาบทเดียวที่ฟังแล้วสงบได้ยังประเสริฐกว่า
จบคาถา นางทั้งที่อยู่ในท่ายืนนั่นแล ก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวไว้ในคัมภีร์อปทานว่า กุณฑลเกสีเถริยาปทาน ว่าด้วย บุพจริยาของพระกุณฑลเกสีเถรี
ในกัปที่100,000แต่ภัทรกัปนี้ พระพิชิตมารพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้จบธรรมทั้งปวง เป็นนายกของโลก เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครั้งนั้น ข้าพเจ้าเกิดในสกุลเศรษฐี อันมีความรุ่งเรือง ด้วยรัตนะต่างๆ ในเมืองหังสวดี เป็นผู้เพรียบพร้อมไปด้วยความสุขมาก ข้าพเจ้าเข้าไปเฝ้าพระมหาวีระเจ้าพระองค์นั้นแล้ว ได้ฟังธรรมอันอุดม มีความเลื่อมใสเกิดในพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ได้ถึงพระองค์เป็นสรณะ ครั้งนั้น พระพิชิตมารผู้เป็นนายก พระนามว่าปทุมุตตระ ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา ทรงตั้งภิกษุณีองค์หนึ่ง ผู้มีปัญญาดี ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ฝ่ายขิปปาภิญญา ข้าพเจ้าได้ฟังพระพุทธพจน์นั้นแล้ว มีความพอใจ ถวายทานแด่พระพุทธเจ้า ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ซบเสียลงแทบพระบาท ปรารถนาตำแหน่งนั้น พระมหาวีระเจ้า ทรงอนุโมทนาตรัสว่า นางผู้เจริญ ตำแหน่งใดท่านปรารถนาแล้ว ตำแหน่งนั้นทั้งหมดจักสำเร็จแก่ท่าน ท่านจงเป็นผู้มีสุขเย็นใจเถิด ในกัปที่100,000แต่กัปนี้ พระศาสดาพระนามว่าโคดม มีสมภพในวงพระเจ้าโอกกากราช จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ท่านผู้เจริญนี้ จักได้เป็นภิกษุณี ธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้น เป็นโอรสอันธรรมเนรมิต จักเป็นสาวิกาของพระศาสดา ชื่อว่า ภัททากุณฑลเกศา ด้วยกุศลกรรมที่ได้ทำไว้แล้วนั้น และด้วยการตั้งเจตจำนงไว้ ข้าพเจ้า ละร่างกายมนุษย์แล้ว ได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จุติจากภพนั้น แล้วไปสู่ชั้นยามา จุติจากนั้นแล้วได้ไปสู่ชั้นดุสิต จุติจากนั้นแล้วไปสู่ชั้นนิมมานรดี จุติจากนั้นแล้วไปสู่ชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ด้วยอำนาจกุศลกรรมนั้น ข้าพเจ้าเกิดในภพใดๆ ก็ได้ครองตำแหน่งราชมเหสีในภพนั้นๆ จุติจากปรนิมมิตวสวัตดีแล้ว ได้ครองตำแหน่งพระมเหสี แห่งพระเจ้าจักรพรรดิ และพระราชาที่เป็นเอกราชในหมู่มนุษย์ ข้าพเจ้าได้เสวยราชสมบัติในเทวดาและมนุษย์ เจริญด้วยความสุขทุกๆภพ ท่องเที่ยวไปในกัปเป็นอเนก ในภัทรกัปนี้ พระพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ ผู้เป็นพงศ์พันธุ์แห่งพราหมณ์ มียศมาก ประเสริฐกว่าพวกบัณฑิต เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครั้งนั้น พระเจ้ากาสี พระนามว่ากิกี เป็นใหญ่กว่านรชนในพระนครพาราณสีอันอุดม เป็นอุปถากพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าเป็นพระธิดาคนที่สี่ของท้าวเธอ มีนามปรากฏว่า ภิกขุทาสี ฟังธรรมของพระชินพุทธเจ้าผู้เลิศแล้ว ก็ปรารถนาบรรพชา พระราชบิดาไม่ทรงอนุญาตพวกเรา ครั้งนั้นพวกเราจึงอยู่แต่ในพระราชมณเฑียร ไม่เกียจคร้าน ประพฤติโกมาริพรหมจรรย์มาถึง 20,000 ปี พวกเราราชธิดาอยู่ในความสุข บันเทิง ยินดีเนืองนิดในการบำรุงพระพุทธเจ้า พระราชธิดา7พระองค์คือ สมณี สมณคุตตา ภิกขุณี ภิกขุทาสิกา ธัมมา สุธัมมา และสังฆทาสิกา บัดนี้ก็คือ เขมา อุบลวรรณา ปตาจารา ข้าพเจ้า กิสาโคตมี ธรรมทินนา และวิสาขา ด้วยกุศลกรรมที่ทำไว้แล้วนั้น และด้วยการตั้งเจตจำนงไว้ ข้าพเจ้าละร่างกายมนุษย์แล้ว ได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในภพหลังบัดนี้ ข้าพเจ้าเกิดในสกุลเศรษฐีที่มีความเจริญ ในพระนครราชคฤห์อันอุดม เมื่อดำรงอยู่ในความเป็นสาว ได้เห็นราชบุรุษนำโจรไปเพื่อจะฆ่า เกิดความรักในโจรคนนั้น บิดาของข้าพเจ้า ปลดเปลื้องโจรนั้นให้หลุดพ้นจากการถูกฆ่าด้วยทรัพย์1,000ท่านรู้ใจข้าพเจ้า จึงยกข้าพเจ้าให้กับโจรนั้น ข้าพเจ้ารักใคร่เอ็นดูเกื้อกูลแก่โจรนั้นมาก แต่โจรนั้นพาข้าพเจ้าผู้ช่วยขนเครื่องบวงสรวงไปที่ภูเขา มีเหวเป็นที่ทิ้งโจร คิดจะฆ่าข้าพเจ้า ด้วยความโลภในเครื่องประดับของข้าพเจ้า เวลานั้น ข้าพเจ้าจะรักษาชีวิตของตัวไว้ จึงประนมมือไหว้โจรผู้เป็นศัตรูเป็นอย่างดี แล้วกล่าวว่า นายผู้เจริญ สร้อยทองคำ แก้วมุกดา และแก้วไพฑูรย์เป็นอันมากทั้งหมดนี้ นายเอาไปเถิด และจงประกาศว่าฉันเป็นทาสีเถิด โจรนั้นกล่าวว่า แน่นางงาม จงตายเสียเถิด อย่ามัวรำพันนักเลย เรามุ่งจะฆ่านางผู้มาถึงป่าแล้ว ข้าพเจ้ากล่าวว่า ตั้งแต่ฉันระลึกได้ ฉันไม่รู้จักบุรุษอื่นว่าเป็นที่รักยิ่งกว่านาย มาเถิด ฉันจะขอกอดนาย ทำประทักษิณแล้ว จะไหว้นาย เพราะพวกเราจะไม่ได้ร่วมกันต่อไป เทวดาซึ่งสถิตอยู่ในที่นั้นได้กล่าวว่า ในที่ทุกแห่ง ใช่ว่าบุรุษเท่านั้นจะเป็นบัณฑิต ถึงสตรีก็เป็นบัณฑิตเฉลียวฉลาดในที่นั้นๆและในที่ทุกแห่ง ใช่ว่าบุรุษเท่านั้น จะเป็นบัณฑิตคิดความได้ว่องไว ใช่ว่าบุรุษ จะคิดเหมาะสมในเรื่องเดียวเร็วพลัน ครั้งนั้น ก็เพราะเนื่องด้วยปัญญาเต็มอยู่ในจิต ข้าพเจ้าจึงฆ่าศัตรูได้ ผู้ใดไม่รู้จักเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วไว ผู้นั้นมีปัญญาเขลา ย่อมถูกเขาฆ่า เหมือนโจรที่ถูกฆ่าที่เหว ผู้ใด รู้จักเรื่องที่เกิดขึ้นได้ว่องไว ผู้นั้น ก็พ้นจากพวกศัตรู เหมือนข้าพเจ้าพ้นจากโจร ที่เป็นศัตรูในครั้งนั้น เมื่อข้าพเจ้าผลักศัตรูให้ตกไปในเหวแล้ว เข้าไปบวชในสำนักพวกปริพาชกที่ครองผ้าขาว ครั้งนั้นพวกปริพาชกเอาแหนบถอนผมข้าพเจ้าจนหมด แล้วให้บวช สอนลัทธิให้เนืองเนือง ข้าพเจ้าเรียนลัทธินั้นแล้ว นั่งคิดลัทธินั้นอยู่ผู้เดียวว่า ข้าพเจ้าเรียนลัทธินั้นแล้ว นั่งคนเดียวคิดถึงลัทธิ ซึ่งทำมนุษย์ให้เป็นเยี่ยงสุนัขนั้น ปริพาชกถือผมที่ถอนแล้วโยนไว้ใกล้ข้าพเจ้า แล้วก็หลีกไป ข้าพเจ้าเห็นแล้วได้นิมิตเหมือนหมู่หนอนตั้งอยู่ ข้าพเจ้าลุกจากที่นั้นแล้ว มีความสลดใจ สอบถามพวกปริพาชกที่มีลัทธิร่วมกัน พวกนั้นบอกว่า พวกภิกษุศากยบุตรย่อมรู้เรื่องนั้น ข้าพเจ้าเข้าไปหาพุทธสาวก แล้วถามเรื่องนั้น พุทธสาวกเหล่านั้น พาข้าพเจ้าไปในสำนักพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ พระองค์ผู้เป็นนายกของโลก ทรงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าว่า ขันธ์ อายตนะ และธาตุทั้งหลาย ไม่งาม ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว ยังธรรมจักษุให้หมดจดวิเศษ รู้สัจธรรมแล้ว ได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบท ครั้งนั้น พระพุทธเจ้า อันข้าพเจ้าทูลขอแล้ว ได้ตรัสว่า มาเถิดนางผู้เจริญ ข้าพเจ้าอุปสมบทแล้ว ได้เห็นน้ำน้อยหนึ่ง รู้จักสังขาร อันมีความเกิดและความดับ ด้วยน้ำล้างเท้า คิดเห็นว่า สังขารทั้งปวงย่อมเป็นอย่างนั้น ลำดับนั้น จิตของข้าพเจ้า พ้นแล้วเพราะไม่ถือมั่นโดยประการทั้งปวง ครั้งนั้น พระพิชิตมาร ทรงตั้งข้าพเจ้าว่า เป็นผู้เลิศกว่าพวกภิกษุณีทั้งหลาย ฝ่ายขิปปาภิญญา คือตรัสรู้เร็ว ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความชำนาญในฤทธิ์และทิพโสตธาตุ รู้วาระจิตผู้อื่น เป็นผู้ทำตามสัตถุธาตุ รู้ปุเพนิวาสญาณ ชำระทิพจักษุบริสุทธิ์ ยังอาสวะทั้งปวงให้สิ้นไป เป็นผู้บริสุทธิ์ หมดมลทินด้วยดี ข้าพเจ้าบำรุงพระศาสดาแล้ว ปฏิบัติพระพุทธศาสนาเสร็จแล้ว ปลงภาระอันหนักลงแล้ว ข้าพเจ้าบรรลุถึงประโยชน์ คือธรรม เป็นที่สิ้นสังโยชน์ ที่กุลบุตรทั้งหลาย ออกบวชเป็นบรรพชิตต้องการนั้นแล้ว ญาณของข้าพเจ้า ในอัฏฐะ ธรรมะ นิรุตติ และปฏิภาณ ไพบูลย์หมดจด เพราะอำนาจพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ข้าพเจ้าเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ถอนภพขึ้นได้ทั้งหมดแล้ว ตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างพังตัดเชือกแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่ข้าพเจ้าได้มายังสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดนี้ เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชชาสาม ข้าพเจ้าบรรลุแล้วโดยลำดับ พระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าได้ทำเสร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งชัดแล้ว พระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าได้ทำเสร็จแล้ว
จบ กุณฑลเกสีเถริยาปทาน ก็แลนางครั้นบรรลุพระอรหันต์แล้ว ทันใดนั้นก็ทูลขอบรรพชา พระศาสดาทรงอนุญาตการบรรพชาแก่นาง นางจึงไปสำนักภิกษุณี บรรพชาแล้วก็ยับยั้งอยู่ด้วยสุขในผล และสุขในนิพพาน พิจารณาการปฏิบัติของตน จึงกล่าวคาถาเหล่านี้เป็นอุทานว่า ภัททากุณฑลาเถรีคาถา คาถาสุภาษิตของพระภัททากุณฑลาเถรี
แต่ก่อนข้าพเจ้าถอนผมอมมูลฟัน มีผ้าผืนเดียวเที่ยวไป รู้ในสิ่งที่ไม่มีโทษ ว่ามีโทษ และเห็นสิ่งที่มีโทษ ว่าไม่มีโทษ ข้าพเจ้าออกจากที่พักกลางวัน ก็ได้พบพระพุทธเจ้า ผู้ไม่มีกิเลสดุจธุลี อันหมู่ภิกษุแวดล้อมที่ภูเขาคิชกูฏ จึงคุกเข่าถวายบังคม ทำอัญชลีต่อพระพักตร์ พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า ภัททาจงมา พระดำรัสสั่งนั้น ทำความหวังของข้าพเจ้าให้สำเร็จสมบูรณ์ ข้าพเจ้าจาริกไป ทั่วแคว้นอังคะ มคธ กาสี โกสละ บริโภคก้อนข้าวของชาวแคว้นมา50 ปี ไม่เป็นหนี้ ท่านอุบาสกผู้ใด ได้ถวายจีวรแก่ข้าพเจ้าภัททา ผู้พ้นจากกิเลสเครื่องร้อยรัดทุกอย่างแล้ว ท่านอุบาสกผู้นั้น มีปัญญาประสบบุญเป็นอันมากหนอ
จบภัททากุณฑลาเถรีคาถา เรื่อง พระภัททากุณฑลาเถรี จบ